อ่อยผู้ชายยังไงให้ได้ทั้ง4ซองแบบ อ่อยผู้ชายยังไงให้ได้ทั้ง4ห้องของหัวใจ พอขึ้นต้นคำว่าอ่อยหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยโค้ชเอ็มมาสอนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันไม่ดีหรือเปล่านะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนครับตามผมมาดีๆคำว่าอ่อยของผมเนี่ย มันทำให้คุณมีเสน่ห์มากกว่าอ่อยแบบที่คุณอาจจะคิดนะครับและผมมี2วิธีนะให้คุณอ่อยได้แบบเนียนๆแล้วก็เขาอาจจะหลงรักคุณได้ไม่ยากเลยนะครับข้อที่1หลอกให้ชอบแล้วจากไป คุณเคยได้ยินเพื่อนคุณพูดใช่ไหมแบบหลอกให้อยากแล้วจากไปคือในลักษณะนั้นเลยนะครับคุณจะต้องทำเสน่ห์หว่านเสน่ห์นะครับไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มนะหน้าตาการแต่งตัวนะครับคำอ่อนหวานคืออะไรก็ตามที่เป็นคุณนั่นแหละคุณก็ทำสิ่งนั้นนะครับไปอ่อยสมมติคุณเป็นคนที่พูดหวานน่าฟังคุณก็ใช้คำพูดเนี่ยไปอ่อยเขาคุณอาจจะไปพูดแบบว่าชื่นชมในตัวเขาสมมติเขาไปเล่นกีฬามาบาสเกตบอลมาฟุตบอลมาแล้วเล่นดีเราว่าเธอเล่นตรงนี้ดีมากเลยดูแบบ ดูตั้งใจแล้วก็เล่นได้ดีมากเลยเนาะตอนที่ยิงลูกจุดโทษเนี่ยชอบมากเลยอ่ะวันหลังสอนเราบ้างสิคุณใช้สิ่งที่คุณเป็นก็คือคำพูดน้ำหวานในการอ่อยเขาใช่ไหม หรือถ้าเกิดบางคนอาจจะโค้ชเอ็มหนูเป็นคนที่ห้าวๆไม่ได้หวานเลยก็พูดง่ายๆครับคุณก็ต้องอ่อยให้เป็นอ่ะคล้ายๆการทอดสะพานเรียกว่าเดินไปบนโลกของเขาถ้าเกิดคุณรู้ว่าเขาชอบฟุตบอลอย่างเงี้ยอันนี้ภาพตามนะวิธีการอ่อยก็คือพอเข้าไปโลกของเขาคุณก็อ่อยแบบในเรื่องที่เขาชอบไงพูดเล่นพูดหัวพูดคุยในสิ่งที่เป็นโลกของเขาไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเล่นดนตรีออกไปเต้นแร้งเต้นกาอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาชอบอ่ะคุณรู้ใช่ไหมคุณก็ไปอ่อยว่าฉันก็คุยกับเธอเรื่องนี้ได้นะเช่นเดียวกันอ่ะเวลามีคนมาคุยในสิ่งที่เป็นคุณอ่ะในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณอยากโม้อยากเล่าใช่ไหมครับคุณก็จะรู้สึกว่าอยากคุยกับคนนี้อ่ะมันรู้สึกแบบคุยได้อ่ะเข้าใจไหมเขาเข้าใจเรา ฉันทำสิ่งนี้พ่อแม่ไม่เข้าใจเลยเว้ยแต่คนคนนี้เข้าใจเฉยเลยอ่ะเห็นไหมครับมันได้ใจไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นอ่ะกลับกันครับคุณก็กลับมาใช้เทคนิคนี้กลับไปหาผู้ชายคนนั้นได้และเนี่ยคือเป็นการแบบเขาเรียกว่าอ่อยอ่ะเหมือนทอดสะพานไปแล้วนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือดึงสะพานกลับเว้ย หลอกให้อยากแล้วจากไปเขาก็อยากจะคุยกับคุณอ่ะอยากคุยกับผู้หญิงคนนี้อ่ะทำไมคุยแล้วแบบไม่ว่างเห็นไหมดูแบบดึงเขาเรียกว่าดึงสโตกนะครับดึงให้รู้สึกว่าเอ๊ะ ยังไงผู้หญิงคนนี้คือยังไงอ่ะทำไมไม่ว่างอ่ะฉันอยากคุยแล้วนะหรือว่าคุณอาจจะไปยิ้มก็ได้นะครับยิ้มโปรยเสน่ห์บางคนยิ้มแล้วแบบมีเสน่ห์อ่ะเหมือนยุค 90 นะครับก็มี ดาราคนหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบนะแบบแค่ยิ้มก็แบบโอ้ ใจละลายนี่แค่พูดนึกภาพตามยังรู้สึกใจละลายเลยนะครับคือแค่เขายิ้มนะก็มีเสน่ห์แล้วเขาอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในดาราทั้งหมดในตอนนั้นนะครับแต่เมื่อเขายิ้มในใจผมนะส่วนตัวนะเมื่อเขายิ้ม เขาชนะเลิศอ่ะ ชนะแบบถล่มทลายเลยนะครับอะไรทำนองนี้ เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดคุณมีรอยยิ้มคุณก็โปรยเสน่ห์ด้วยรอยยิ้มคุณยิ้มให้เขาเวลาทำงานร่วมกันอยู่ห้องเดียวกันเดินผ่านห้องเวลาเขามองคุณคุณยิ้มนะครับโปรยเสน่ห์พูดคุยบ้างเล็กน้อยแต่พองามแล้วพอผ่านไปหลายๆวันนะเขาเริ่มหลงเสน่ห์รอยยิ้มคุณแล้วไงเขาเรียกว่าเสพติดรอยยิ้มใช่ไหมก็อ่อยให้เขาอยากนะครับก็จากไปครับไม่ต้องยิ้มให้เขาบ้างก็ได้นะครับแล้ววันหนึ่งก็กลับมายิ้มให้เขาอีกทำอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอ่อยแบบเนียนๆนะอ่อยแบบเนียนๆมีเสน่ห์นะไม่ใช่แบบอ่อยแบบว่าฉันไปอยู่กับเธอได้เลยฉันยิ้มให้เธอทั้งวันได้เลยเห็นฉันยิ้มเมื่อไหร่เธออยากจะเห็นฉันคุยกับเธอเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้ครับคุณจะต้องดึงตัวเองกลับมาเราไปอ่อยเขาแล้วแล้วเราก็ไม่อ่อยวันนี้อ่อยวันนั้นไม่อ่อยนะครับสลับไปเรื่อยๆให้เขารู้สึกถึงความมีเสน่ห์ของคุณและเขาจะเสพติดในสิ่งที่คุณเป็นในทางที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะไม่ใช่ใช้ตัวเองแลกอันนั้นไม่โอเคนะอันนั้นคือไม่ได้อ่อยนะครับอันนั้นคือคุณแพ้ไปแล้วตั้งแต่คุณยังไม่เริ่มต้นและมาสู่ข้อที่2ความสบายใจนี่ตัวฉันนี่ความสบายใจ เมื่อใดก็ตามที่ผู้ชายจะทุกข์เศร้าระทมหรือดีใจหรืออะไรก็ตามไม่รู้แหละทุกอารมณ์ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขามาเจอคุณเมื่อไหร่ เขามีแต่ความสบายใจเว้ยผมกล้าบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อมองย้อนกลับไปในทุกๆปีเนี่ย มานั่งคิดมานั่ง สืบค้นเรื่องราวของตัวเองเนี่ยคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจเราก็อยากไปอยู่ด้วยกับเขาเราอยากจะสมมติเรามีเรื่องอะไรบางอย่างอยากจะปรึกษา เราอยากจะไปอยู่ใกล้เขา เราอยากจะไปอยู่ทุกๆที่กับเขาด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือมองย้อนกลับไปในหลายๆคนนะครับที่ผมเคยเจอไม่ว่าจะเป็นความรักนะครับเป็นคู่หนุ่มสาวหรือว่าจะเป็นคำว่าเพื่อนก็ตาม หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ญาติพี่น้องเนี่ยเรามักจะเลือกไปอยู่กับคนที่เราสบายใจข้อ2เนี่ย คุณสามารถจะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ในเรื่องความสัมพันธ์ความรักคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูง หรือว่าแฟนของคุณคู่ของคุณคนที่คุณกำลังจีบก็ตามถ้าเกิดคุณสามารถที่จะสร้างตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุขมันล้นออกมานะครับเวลาใครเข้ามาหาคุณแล้วเขามีความสุขเขาได้รับความสุขจากคุณเขาสบายใจเขาลืมปัญหาเรื่องราวที่อยู่กับคุณไปนะครับในชีวิตเนี้ยคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีเงินทองดีๆเข้ามามีความรักดีๆเข้ามา ดึงดูดผู้ชายคนที่คุณชอบคนที่คุณจะจีบได้ไม่ได้ยากเลยนะครับคือสิ่งที่อยู่ใกล้เขาตลอดเวลาเขาอาจจะมองไม่เห็นแต่เมื่อใดก็ตามวันหนึ่งที่คุณห่างหายไปบ้างสักวันสองวันเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ย ฉันต้องการสิ่งนี้นี่นาฉันต้องการคนคนนี้นี่นาฉันต้องการผู้หญิงคนนี้นี่นาเห็นไหมครับก็กลับมาใช้ข้อหนึ่งอ่อยแล้วก็หลอกให้อยากแล้วจากไปบ้างอย่าไปอยู่กับเขาตลอดเวลาอย่าไปแบบสบายใจก็ตามแต่ไปอยู่กับเขาสบายใจแบบโห24 ชั่วโมงมันก็ไม่ใช่นะครับคุณจะต้องใช้2ข้อนี้สลับกันไปคู่กันคู่กันดังนั้นนี่คือวิธีการอ่อยผู้ชายยังไงให้ได้ทั้ง4ห้องของหัวใจขอให้ทุกคนโชคดีครับ